สวัสดีค่ะ ช่องเป๊ะเป่าตุงนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทดสอบ อย่างก็
เออหมากฝรั่งติดเสื้อแล้วนะ
หมากฝรั่งปิดเสื้อเขาบอกว่าใช้น้ำแข็ง หนึ่งก้อนถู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 ไป ถูไปเรื่อยๆนะคะ ติ้งนอง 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 นวลน้องนะน้องน้องน้องจะออกหรือว่าบ่ออก
ถ้ามันบ่ออก
เดี๋ยวรู้กั
แข็งมาก
เสื้อไผ่ปะ
น
เสื้อฉัน
นั่นแหละ
อ๋อ
เองครับ
ครับเรื่องจะออกไหมครับ
ดีมาติดเสื้อ
ดูนะครับท่านครับ
อาจ
อันนี้
แข็งมาก
ผ่านไป
ไวเหมือนโกหก
33 วินาทีไปแล้วนะครับ
ผ่านไปไวเหมือนโกหก แต่ก็โกหก
ลูดดูไหมครับ ออกไหมครับท่านครับ
แข็งกว่าเดิมอีกครับ
ขนาดแหละครับ จะให้มันแข็งนะครับ แล้วเราก็จะเอาออกครับ ถ้ามันละลายมันไม่ออกครับนั่นนะครับ รู้สึกตัวนี้แข็งแล้วครับ
มือครับ เฮ้ยสาไปปิดน้ำ
ปิดน้ำห้องน้ำ
น้ำห้องน้ำอ่ะ
ครับ
น้ำห้องน้ำขี้
มันขี้
เร็วเลยครับท่านครับ นี่แหละครับท่านครับเห็นไหมเห็นไหมมันออกเป็นก้อนละเห็นไหม มือก็แข็งครับ น้ำแข็งก็แข็งครับ
แข็งไปหมดเลยครับ
ครับท่านครับทำไมท่านไม่วางล่ะครับ
ไม่รู้ครับ โอ๊ย โอ๊ย ยุงหู
ท่านก็วางลงตรงนั้นจีครับนะครับ เออเหรอครับ ลูกกับยุงนะครับ ท่านครับ เอาละครับ
ไหนมันออกจากไส
มันก็ออกเป็นก้อนบ่ ออกเป็นก้อนเป็นก้อนไหมครับ
ก็ออกนิดหน่อยนะ เนี่ย
เธอดูแสงไฟฉันหน่อย
โอ๊ย โอ๊ย
เออครับ อ่ะถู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 ครับท่านครับ ถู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  ท่านผู้ใดที่กินแล้วไม่ระวังก็จะเป็นเส้นนี้แหละครับ
เออจริงๆระวังพูดลง
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ใครก็ไม่รู้กิน แล้วมันติด
ครับ
ฉันห่อแล้ว
แข็งไหมแข็งไหม
ก็แข็งนะ
แข็งแล้วลูดออกเลยดิเคาะเคาะออกเลย
เคาะไม่ได้ เนี่ย เคาะไม่ออก
โอ้โห2 นาทีผ่านไปครับ
บ่าว
เออครับเคาะดิ
นี
นี่มันก็ออกครับท่านครับเป็นเม็ดอย่างนั้นนะครับ
่
ทิ้งขยะไปครับท่านครับ
ทิ้ง
อ้าวแล้วก็มากระติดคนอื่นนี่ครับท่านไม่รับผิดชอบชีวิตใครเลย เขาก็ไม่รับผิดชอบชีวิตคุณเหมือนกันนะครับ ครับมันก็จะเป็นก้อนเป็นก้อนออกมาครับ
ตอนนี้นะคะ มันจะเป็นระหว่างเสื้อที่ฉันขาดกับมันฝรั่งจะหลุดนะคะ
มันจะทำให้หมากฝรั่งเย็นตัวแล้วก็เป็นก้อนนะครับ
แต่มันก็หลุดนะ
ครับมันก็จะหลุดไป
นี่ แล้วเราข้อมือแข็งด้วย
เรื่อยๆครับ นิ้วเราก็จะแข็งเพราะน้ำแข็งนะครับ
นี่เก็บ
ครับ แล้วก็ขยับออกไปมันก็จะติดไปทางนั้นอีกครับ
ก่อนสิ หลังโลบอะ
อ้าว เทวดาก็มาอวยพรครับ
แต่ใช้เวลานานเหมือนกันนะนี่
ครับ นั่นต้องใช้เวลาน้อยนะครับ ขณะนี้เสื้อก็เปียกหมดแล้วครับ
แล้วก็มือก็แข็งครับ
มันก็แข็งครับ เวลากินต้องระมัดระวังนะครับ ต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่นด้วยนะครับ หมากฝรั่งเนี่ยนะครับ กินแล้วก็ห่อ กระดาษชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่พลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ท่านครับ ไม่เช่นนั้นมันก็จะเปี้ยนอย่างซี่แหละครับ
พยายามเคาะอยู่ครับ
ครับ ตอนนี้มันเย็นแล้วมันก็จะแข็งตัวเนาะ
เออ นี่ไงเคาะได้ละ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
เคาะแต่มันก็มีขาดอยู่ดีอะ
มันก็ยังดีกว่ามันไม่ออกเลยอะครับ คุณจะเอาแบบออกหรือไม่ออกอะครับ เออ นั่นแหละครับ
ตรงนี้มันบอกออกไหม
เออ วางก่อนดิ วางน้ำแข็งไว้ตรงนั้นน่ะ เออ นั่นแหละครับ
แปะเข้าไป
แปะมันไว้เลยครับ เอาทิชชู่มาเช็ดไอ้ที่มันออกไปก้อนก้อนนั้นก่อนครับ เดี๋ยวมันจะละลายแล้วมันก็จะเพ้อใหม่อะครับ
บอกว่าให้ติวไปเอาคนเดียวตึ้ง
ได้ครับ
ได้ครับ
ยินดี ไม่มีปัญหาเลยครับ เรื่องกระตังครับ
อุ้ยมันติดครับไปหายแล้วครับ
บอกแล้วครับท่าน ว่าอย่าให้มันละลายนะครับ มันละลายละลายแล้วมันก็จะติดใหม่
ก็ต้องใจก็ต้องละลาย
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น มันไม่รับผิดชอบชีวิตใครอีกอะครับ
เป็นความทะนงตัว
หนูกล้าปิดประตูหน้าบ้าน
โอ้ โอ้บอกปอบนี่
ลากอันนั้น
โอ้
ปิด
แตกเลย
ครับเบลอครับน้ำแข็งบ้านเรา
ช่างมันครับต่อ
น้ำแข็งบ้านเรา มีมากมายเหลือเฟือ ไม่ยาก ไหมไม่ยาก เราก็แค่เอา เสื้อนี่ไปแช่เย็นแม่งเลย
เดี๋ยวมันจะกรอบ
ถูก
หมายถึงเสื้อผมครับ มันกรอบแล้วก็เคี้ยวได้เลย
มึงทำยังไงครับคุณครับ พลาสติกเนี่ยครับที่มันเป็นท่อนนะครับเอาเสียบมันนะครับไป ไม่ต้องมาเปิดเพลงให้ฉันหรอกขี้เกียจลิขสิทธิ์รำคาญ
ติดลิขสิทธิ์นะครับ ระวังด้วยเลยครับ โอ้
อันน่ะ
ดูเนี่ย
เอาไปทำอะไรตรงนั้นเหรอมันก็เปียกอีก
หอยก็พยายามอยู่ เห็นบ่
ออกจริงครับท่าน
ออกครับแต่ออกนิดเดียว
เอาน้ำแข็งวางอีกครับเพราะมันแข็งไปครับ
ดูสิ โอ้ปิดบ้านไปจะไปคัดละ คัดเสื้อวางไปข้าง
ให้มันวากไปเลย โอ้โห สำหรับคลิปนี้ลาไปด้วย ผลการสำรวจปรากฏว่ามันออกครับท่านผู้ชมแต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเด้อ เป้เป่าตุงไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย